เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ชีวิตคนคนหนึ่งกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นเข้ามาควบคุมทุกอย่าง เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หญิงสาวคนหนึ่งถูกผีตายโหงเข้าสิงยาวนานถึง3 ปีเต็ม หมอผีมากี่คนก็ไล่ไม่ไป เครื่องรางมากเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ วิญญาณนั้นประกาศชัดว่าจะเอาเธอเป็นเมีย แล้วใครจะช่วยเธอได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักเรื่องราวอัศจรรย์ที่เกี่ยวข้องกับพระเถระผู้มีจิตตานุภาพสูงแห่งวัดสะแก หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องผีสิง แต่คือบทเรียนลึกซึ้งเรื่องจิต กรรม และมรณาสันนวิถี ที่อาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณไปตลอดกาล
บารมีธรรมของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เรื่องวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงหญิงสาวอยู่อำเภอนครหลวงที่นำมาเสนอไว้ณที่นี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงจิตตานุภาพเป็นอัศจรรย์ของผู้บำเพ็ญธรรมระดับสูง และบ่งชี้ให้รับรู้อีกประการหนึ่งนั่นคือ วิญญาณของผู้ที่ตายไปในลักษณะไม่ปกติ ตายเพราะมีกรรมมาตัดรอนก่อนถึงอายุขัยวันตายของตน ย่อมไปผุดเกิดในภพภูมิอื่นต่อไปไม่ได้ จึงต้องวนเวียนทุกข์ทรมานอยู่ในมิติของวิญญาณที่คาบเกี่ยวกับโลกมนุษย์ อีกทั้งยังมืดมัวด้วยกิเลสตัณหา หลงอยู่ในโมหะ อวิชชา ไม่ยอมรับรู้ตามความเป็นจริงว่า ตนเองตายไปแล้ว มีอัตภาพผิดแผกแตกต่างจากมนุษย์ ไม่อาจสามารถสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกับมนุษย์ได้ทุกกรณี เหตุนี้เมื่อมีกิเลสกามฟูขึ้นมากับหญิงสาวที่ตนหมายปอง จึงได้ตามรังควานสร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่นนานถึง3 ปี
หากไม่ใช่บารมีธรรมของหลวงปู่ดู่ที่แผ่เมตตาให้วิญญาณของผีตายโหง วิญญาณนี้คงจะไม่พ้นจากสภาวะที่จมอยู่ในห้วงกิเลสซึ่งรัดรึงเอาไว้ ส่วนที่จะไปผุดเกิดในภพภูมิใดต่อไป ก็คงเป็นไปตามยถากรรมของตน เมื่อนำเรื่องของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ซึ่งข้องเกี่ยวกับวิญญาณผีตายโหง ดังที่ได้พรรณนามา ก็จะขอนำอัตประวัติอย่างย่อๆ มาแสดงให้รับทราบโดยทั่วกันพอสังเขป รวมทั้งบารมีธรรมของท่านบางเรื่อง ซึ่งน่าพึงสดับดังนี้ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ถือกำเนิดในตระกูล หนูศรี มีชื่อว่าดู่ เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2447 ตรงกับวันศุกร์ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ปีมะโรง ซึ่งเป็นวันเพ็ญวิสาขบูรณมี ณ บ้านข้าวเม่า ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โยมบิดาชื่อพุทธ โยมมารดาชื่อพ่วง มีพี่สาวร่วมบิดามารดา2 คน ท่านเป็นคนที่3 เป็นบุตรคนสุดท้อง อาชีพของโยมบิดามารดาเป็นชาวนา มีฐานะไม่ร่ำรวย เมื่อหมดหน้านา โยมทั้งสองจะช่วยกันทำขนมไข่มงคลออกเร่ขาย หารายได้อีกทางหนึ่ง ขณะที่ท่านยังเป็นทารกน้อย ได้เกิดเหตุอัศจรรย์กับตัวท่านครั้งหนึ่ง กล่าวคือ เวลานั้นเป็นฤดูน้ำหลาก น้ำเหนือได้ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ราบลุ่มแถบจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแทบทั้งหมด ท้องนาและบ้านเรือนที่อยู่อาศัย มีแต่น้ำเจิ่งนองไปทั่ว บ้านของโยมหลวงปู่ดู่ก็ถูกน้ำท่วมเช่นกัน วันนั้น โยมมารดาได้เอาเบาะซึ่งท่านนอนอยู่ไปวางตรงนอกชาน ไม่มีระเบียงกั้น ด้วยเห็นเป็นที่โล่งโปร่ง ลมเย็นพัดโชยตลอดเวลา แล้วโยมมารดาก็ไปช่วยโยมบิดาทอดขนมไข่มงคลในครัว ขณะที่โยมทั้งสองกำลังง่วนอยู่กับการทอดขนม ก็ได้ยินเสียงสุนัขเลี้ยงเห่าขรมตรงนอกชาน แล้ววิ่งเข้ามาเห่าในครัวด้วยท่าทางลุกหล่น ก่อนจะวิ่งพล่านออกไปเห่าตรงนอกชานอีก โยมเห็นสุนัขแสดงกิริยาแปลกๆ รีบออกจากห้องครัวมาดู มองไปที่เบาะลูกชาย ปรากฏว่าหายไป ก็ตกใจสุดขีด วิ่งถลันไปที่สุดนอกชาน กวาดสายตามองหาไปรอบทิศ จึงได้เห็นเบาะหล่นจากชานเรือนลงไปในน้ำที่ท่วมเจิ่งด้านล่าง และลอยไปติดริมรั้ว
กลางเบาะนั้นมีลูกชายตัวน้อยๆ นอนร้องอ้อแออยู่ โยมบิดารีบโดดโครมลงไปในน้ำลุยไปที่เบาะลูกชาย เมื่ออุ้มลูกขึ้นมา ปรากฏว่าไม่เป็นอันตรายอย่างใด จึงประคับประคองกลับขึ้นบ้าน ด้วยความรู้สึกอัศจรรย์ใจเหลือจะกล่าวโยมทั้งสองคิดหาสาเหตุที่ลูกตกไปในน้ำพร้อมๆกับเบาะ ก็นึกไม่ออกว่าลูกจะดิ้นจนเบาะเลื่อนไหลไปจนสุดนอกชานแล้วตกลงไปก็เป็นไปไม่ได้ เพราะลูกยังไม่คว่ำเสียด้วยซ้ำจะดิ้นรนตะกายอย่างไร ก็ไม่ทำให้เบาะขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไปไกลถึงเพียงนั้น หรือจะว่ามีลมพัดอย่างแรงถึงกับหอบเอาเบาะลูกหล่นน้ำตนอยู่ในครัวใกล้ๆทำไมจึงไม่รู้ว่ามีลมพัด และถ้ากระแสลมรุนแรงถึงขั้นหอบเอาเบาะกับลูกปลิวตกเรือนไปได้ หลังคาบ้านก็คงเปิดเปิงด้วยกระแสลมไปแล้ว และที่น่าแปลกน่าอัศจรรย์ก็คือ เมื่อเบาะมีเด็กทารกนอนอยู่ตกลงไปในน้ำเหตุใดเบาะไม่พลิกคว่ำหรือตัวเด็กเลื่อนไหลตกน้ำไปซ้ำเบาะยังลอยน้ำได้ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว เบาะไม่ควรจะรับน้ำหนักเด็กไว้ได้ถึงเพียงนั้น
โยมบิดามารดาจึงเชื่อมั่นว่า ลูกของตนมีบุญวาสนามาแต่กำเนิดแน่นอน ซึ่งก็เป็นความจริง เพราะทารกน้อยผู้นี้เมื่อเจริญวัยขึ้นมา ก็ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์จนชั่วชีวิต ได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติสมณธรรม จนกล่าวได้ว่าท่านบรรลุอรหัตมรรคผลอีกรูปหนึ่ง ชีวิตเยาว์วัยของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านต้องเผชิญการพลัดพรากที่รุนแรงร้ายกาจอย่างยิ่ง นั่นคือโยมมารดาเสียชีวิตไปก่อน ขณะท่านยังเป็นทารก ครั้นอายุได้4 ขวบ โยมบิดาก็เสียชีวิตตามไปอีกคน ต้องอาศัยอยู่กับยาย โดยมีพี่สาวชื่อสุ่ม เป็นผู้เลี้ยงดูเอาใจใส่ เมื่อเจริญเติบโตถึงวัยเรียน ก็เข้าศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านที่วัดกลางคลองสะบัว วัดประดู่ทรงธรรม และวัดนิเวศธรรมประวัติ อายุครบ 21 ปี จึงได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พศ 2468 ตรงกับวันอาทิตย์ แรม4 ค่ำเดือน 6 ณ วัดสแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงพ่อกลั่นธรรมโชติ เจ้าอาวาสวัดพระญาติการาม เป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อแด่เจ้าอาวาสวัดสแก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อฉายวัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า พรหมปัญโยภิกขุ
ในพรรษาแรกๆ ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดประดู่ทรงธรรม สมัยนั้นเรียกวัดประดู่โรงธรรม พระอาจารย์ผู้สอนคือ ท่านเจ้าคุณเนื่อง พระครูชม และหลวงพ่อรอดเสือเป็นต้น ในด้านการปฏิบัติพระกรรมฐาน ท่านได้รับการสอนจากหลวงพ่อกลั่นผู้เป็นพระอุปัชฌายาจารย์ และหลวงพ่อเผาศิษย์องค์สำคัญของหลวงพ่อกลั่น ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของท่านเอง นอกจากนี้ท่านยังได้ไปศึกษากับพระอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานอีกหลายรูปที่จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดสระบุรี ประมาณพรรษาที่ 3 หลวงปู่ดู่จึงออกเดินธุดงค์เดี่ยวจากพระนครศรีอยุธยาไปยังสระบุรี เพื่อไปนมัสการพระพุทธฉายและรอยพระพุทธบาท จากนั้นก็จาริกย้อนมาทางสุพรรณบุรี ตัดเข้ากาญจนบุรี แต่ธุดงค์ได้เพียง 3 เดือนก็ต้องกลับวัดสแกเนื่องจากอาพาธอย่างหนัก ตลอดเวลาที่ครองเพศบรรพชิต หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างเคร่งครัดจริงจัง การกระทำความเพียรของท่านก็เพื่อตัดขาดจากสายใยของวัฏสงสารให้สะบั้นไปในชาตินี้ จะได้ไม่ต้องสืบภพสืบชาติต่อไปอีก กล่าวได้ว่า ภูมิรู้ภูมิธรรมของหลวงปู่ดู่มุ่งสู่มรรคผลนิพพานเป็นแนวตรง ซึ่งในอัตประวัติท่านมีเกร็ดเล็กๆที่แสดงให้เห็นชัดเจนพอสมควร ดังจะนำมาเล่าดังต่อไปนี้
กล่าวคือ เมื่อครั้งที่หลวงปู่ดู่มีพรรษาไม่มากนัก ที่วัดสแกมีเรื่องเดือดร้อนรำคาญใจอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือพวกโจรใจบาปหยาบช้า มักจะเข้ามาลักขโมยสิ่งของในวัดเนืองๆ บางครั้งขณะที่หลวงปู่ดู่นอนอยู่ พวกมันก็ยังบังอาจเข้ามาลักขโมยเอาไปต่อหน้าต่อตา หลวงปู่ดู่เคยทราบจากตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า พระอาจารย์ธรรมโชติมีคาถาอาคมขลังอยู่บทหนึ่งสำหรับกำราบขโมย หากมีใครลักขโมยสิ่งของไป จะต้องกลับเอามาคืนหมด แต่พระอาจารย์ธรรมโชติได้ล่วงลับไปนานแล้ว และไม่มีผู้ใดสืบทอดวิชานี้เอาไว้ ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระอาจารย์ธรรมโชติมาสอนวิชาอาคมนี้แก่ท่านในนิมิต แต่ก็ไม่เคยมีนิมิตปรากฏเอาเสียเลย กระทั่งเวลาผ่านไปหลายปีทำให้ท่านลืมเรื่องที่อธิษฐานจิตเรื่องนี้โดยสนิท
ท่านผู้อ่านอาจจะเลือนเลือนเรื่องของพระอาจารย์ธรรมโชติไปแล้วก็ได้ ดังนั้นจะขอทบทวนความทรงจำสักนิด กล่าวคือ ก่อนมหาธานีกรุงศรีอยุธยาจะถึงการล่มสลายในครั้งที่สองเมื่อปีพ.ศ. 2310 ด้วยน้ำมือของพม่าข้าศึก คนไทยทุกคนย่อมจะจำกันได้ถึงวีรกรรมค่ายบางระจัน นักรบไทยใจหาญกล้ามิว่าชายหญิง รวมตัวกันปักหลักสร้างค่ายสู้กับทหารพม่าอย่างยิบตา พม่ายกกองทหารมาตีคราวใดก็ต้องพ่ายแพ้กลับไปคราวนั้น ณ ที่ค่ายบางระจันนี้ นามของพระอาจารย์ธรรมโชติก็เป็นที่ปรากฏและได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ พระอาจารย์ธรรมโชติเป็นพระภิกษุผู้ทรงวิชาอาคมเป็นเลิศ ได้มาเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้แก่ชาวค่ายบางระจันตลอดเวลาที่สู้ศึกกับพม่า ตราบกระทั่งค่ายบางระจันถูกถล่มจนค่ายแตก ประสบความพ่ายแพ้ย่อยยับ วีรบุรุษวีรสตรีลูกค่ายบางระจันสู้ศึกจนตัวตายเกลื่อนค่ายเกลื่อนแผ่นดินเป็นที่เลื่องลือ และพระอาจารย์ธรรมโชติก็สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในประวัติศาสตร์มิได้บันทึกเอาไว้ว่า พระอาจารย์ธรรมโชติหายสาบสูญไปเช่นไร แต่เป็นที่เชื่อได้ข้อหนึ่งว่า คมดาบของพม่าข้าศึกคงไม่มีทางระขายแม้แต่เงาของท่าน
นับแต่ค่ายบางระจันแตก กรุงศรีอยุธยาล่มสลาย ตราบกระทั่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราช สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี แล้วมาถึงรัชสมัยของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นครองราชย์ย้ายเมืองหลวงมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์คือกรุงเทพมหานคร กาลเวลาล่วงเลยไปนานแสนนานเช่นนี้ พระอาจารย์ธรรมโชติย่อมมรณภาพไปแล้วตามวงวัฏแห่งอนิจจัง วิญญาณของท่านจะไปสถิตอยู่ณที่แห่งใดย่อมยากที่จะรู้ได้ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ในการต่อมาท่านผ่านพรรษามานานหลายพรรษาแล้ว และรับศิษย์ไว้ผู้หนึ่ง ซึ่งกล่าวได้ว่าศิษย์ผู้นี้กับท่านมีวาสนาเกื้อกูลกันโดยตรงก็ว่าได้ เพราะศิษย์คนนี้ไม่ใช่พุทธศาสนิกชน หากนับถือศาสนาคริสต์ ระยะแรกๆที่มาฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่ เขาไม่มีศรัทธาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ต่อมาจึงได้ยอมปฏิบัติ และก้าวหน้าในทางธรรมกรรมฐานอย่างเหลือเชื่อ กระทั่งวันหนึ่งเข้าไปเจริญสมาธิในกุฏิกับหลวงปู่ดู่ ได้ปรากฏหลวงปู่ทวดในนิมิต แต่ด้วยเหตุผลทางศาสนาจึงไม่ยอมกราบไหว้นมัสการหลวงปู่ทวด ในที่สุดเขาก็ต้องก้มกราบหลวงปู่ทวดด้วยความเคารพศรัทธาอย่างหาที่เปรียบมิได้ วันหนึ่งศิษย์คนนี้มารายงานผลการปฏิบัติของตนต่อหลวงปู่ดู่ตามปกติ จากนั้นจึงได้กราบเรียนถามท่านว่า
หลวงลุงครับ หลวงลุงรู้จักหลวงปู่พระอาจารย์ธรรมโชติไหมครับ ได้ยินลูกศิษย์ถาม หลวงปู่ดู่เพิ่งฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ท่านเคยอธิษฐานถึงพระอาจารย์ธรรมโชติขอคาถากำราบโจรไว้นานแล้วจนลืม จึงตอบลูกศิษย์ว่า รู้จักสิ แล้วเล่าให้ฟังที่ท่านเคยอธิษฐานขอให้พระอาจารย์ธรรมโชติมาปรากฏในนิมิต ศิษย์จึงกราบเรียนถวายว่า พระอาจารย์ธรรมโชติท่านสั่งให้มาเรียนหลวงลุงว่าคาถาที่ขอนั้นยังเป็นโลก ติดอยู่ในโลกไปไม่ได้ แต่วิธีการของหลวงลุงเป็นการทำตัวให้พ้นโลกที่ท่านทำนั้นสูงแล้ว ขณะที่ศิษย์ซึ่งเคยนับถือศาสนาคริสต์มารายงานผลการปฏิบัติ แล้วเล่าเรื่องพระอาจารย์ธรรมโชติมาปรากฏในนิมิต สั่งความมาถึงหลวงปู่ดู่ มีศิษย์คนอื่นๆนั่งฟังอยู่ด้วยหลายคน ท่านจึงพูดให้ได้ยินกันทุกคนว่า ที่จริงข้าลืมไปแล้วด้วยซ้ำเพราะขอมานมนานกาเล แต่ท่านยังอุตส่าห์บอกถึงข้าจนได้ จากเกร็ดเล็กๆเรื่องนี้ ท่านสาธุชนคงพอจะทราบแล้วว่า หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ บรรลุภูมิธรรมระดับใด เมื่อนำเรื่องของหลวงปู่ดู่มาพรรณนาดังที่ท่านได้อ่านมาแล้ว ย่อมเห็นว่าท่านมีแนวทางในการกระทำความเพียรเพื่อสิ้นทุกข์สิ้นกิเลสในชาตินี้ชัดเจน พร้อมกันนี้ยังกอบด้วยเมตตาบารมี ยินดีสงเคราะห์ญาติโยมที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ ซึ่งยากจะแก้ไขได้ด้วยตัวเองให้ผ่อนคลายลงได้
อีกเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่ดู่มักจะกล่าวเตือนศิษยานุศิษย์ทั้งที่ใกล้ชิดและห่างไกล ตลอดจนสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ให้พึงสังวรอยู่เสมอ ก็คือเรื่องควรงดเว้นกระทำกรรมชั่วโดยเด็ดขาด โดยท่านจะนำเอาพุทธพจน์ที่ว่า ขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้ว ไม่ทำเสียเลยดีกว่า มาเป็นข้อเตือนสติแก่ทุกคน เพราะการกระทำกรรมใดไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมเลวก็ตาม จิตของผู้นั้นจะบันทึกเก็บงำข้อมูลเอาไว้โดยละเอียด เมื่อใดที่ถึงกาลมรณะ จิตตัวนี้จะเป็นตัวชี้นำไปสู่สุคติหรือทุคติอย่างชัดเจน จิตตัวนี้สำคัญนัก แม้เพียงไปยึดติดหรือข้องอยู่กับกรรมเพียงน้อยนิด ขณะใกล้จะสิ้นใจตาย ก็ยังสามารถเบี่ยงเบนจุดหมายปลายทางที่จะไปเกิดได้ ลักษณะที่จิตไปจับกรรมในขณะกำลังจะถึงมรณการ เรียกว่า มรณาสันนวิถี นี้หลวงปู่ดู่ท่านเคยกล่าวถึงพระภิกษุผู้ปฏิบัติกรรมฐานขั้นสูงรูปหนึ่ง พระภิกษุรูปนี้หรืออาจารย์รูปนี้เป็นที่แน่ใจว่าไม่มีทางไปสู่ทุคติ หรือภูมิแห่งความทุกข์ยากลำบากอย่างแน่นอน ท่านถึงกับบอกแก่บรรดาศิษย์ของท่านว่า หากท่านมรณภาพวันใด ทุกคนจะได้ยินเสียงปี่พาทย์ราชตะโพนมารับ คงหมายถึงเหล่าเทวดาแสดงเสียงดนตรีสวรรค์ต้อนรับ ต่อมาอาจารย์รูปนี้อาพาธ และมีอาการทรุดหนักเกินกว่าจะเยียวยารักษาได้ กระทั่งมรณภาพ ในวันมรณภาพนั้นศิษยานุศิษย์และทายกทายิกามาชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก เมื่ออาจารย์สิ้นลมหายใจ ทุกคนก็คิดว่าจะได้ยินเสียงปี่พาทย์ราตโพน แต่กลับไม่ได้แว่วเสียงอะไรเลย ทุกคนต่างพากันผิดหวังและคนเสียใจ ที่อาจารย์ของตนไม่ได้ไปดีดังที่ท่านตั้งปณิธานและเชื่อมั่น อีกทั้งยังเกิดห่วงใยอาจารย์ไปต่างๆ นานา เหตุที่อาจารย์มิได้ไปตามวิถีดังที่ตั้งใจ หลังจากมรณภาพแล้วนั้น เนื่องจากก่อนท่านจะอาพาธ มีโยมนำอ้อยมาถวาย ท่านจึงได้นำไปปลูกไว้ และเอาใจใส่รดน้ำอยู่เสมอ จนอ้อยเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ท่านใกล้จะถึงการมรณภาพ เกิดคิดไปถึงอ้อยกำลังเจริญงามเต็มที่ น่าจะตัดอ้อยไปปอกถวายพระฉัน
ด้วยเหตุที่จิตไปข้องอยู่กับอ้อย เมื่อสิ้นใจตายจึงไปเกิดเป็นตัวเลนติดอยู่ที่ต้นอ้อยไปไหนไม่รอด พิธีงานศพของอาจารย์ยังดำเนินไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 7 ทายกเห็นอ้อยกำลังงาม จึงได้ตัดไปปลอกเปลือกแล้วควั่นอ้อยถวายพระ เป็นโอกาสดีของอาจารย์ ท่านจึงโมทนาไม่ติดเกาะอยู่ที่นั่นอีก ทันทีที่อาจารย์หลุดพ้นจากอัตภาพตัวเลน เสียงปี่พาทย์ราตโพนก็ดังกังวานขึ้นในอากาศ เป็นที่ประจักษ์ของผู้ร่วมงานทุกคนทำให้ทายก ทายิกา และบรรดาศิษย์ทั้งหลาย บังเกิดความปิติปราโมทย์กันทั่วหน้า เพราะเป็นไปตามวาจาของอาจารย์ทุกประการ เหตุนี้หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญจึงกล่าวย้ำซ้ำเตือนตามพุทธพจน์เสมอว่า ขึ้นชื่อว่าความชั่วไม่ทำเสียเลยจะดีกว่า เพราะถ้าจิตไปยึดติดกรรมเพียงน้อยนิดก็ยังไม่อาจไปสู่สุคติได้ ดังเช่นอาจารย์ซึ่งปฏิบัติธรรมกรรมฐานมาอย่างเคี่ยวกรำกระทั่งจิตหมดจดสดใสแล้ว เพียงแค่เกิดความห่วงใยอยากจะนำอ้อยไปถวายให้พระฉันเท่านั้น ถึงกับไปไหนไม่รอดเอาดื้อๆดังเรื่องราวซึ่งได้กล่าวมาแล้ว
เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือวิญญาณ ตราบใดที่ยังมีความหลงก็ยังทุกข์ แต่เมื่อได้รับบุญและเมตตา แม้ผีตายโหงก็ยังไปสู่สุคติได้ หากคุณได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับฟังเรื่องราวธรรมะลึกซึ้งแบบนี้ต่อไป พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ